เพราะฉะนั้นการที่ผมยังยืนหยัดที่จะทำคลิปที่ให้เกิดการจัดระเบียบวัวไล่ทุ่งเนี่ยเพราะอะไร วันนี้มันคือปัญหาใหญ่ของประเทศชาติ ถ้าเรายังปล่อยปละละเลย ขาดการเข้าถึงขาดการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน พี่น้องประชาชนที่มีที่ไร่ที่นามีที่ดินเป็นของตัวเอง จะทำการเกษตรได้อย่างไรครับ ยิ่งมีใครมาบอกให้ผมยิ่งต้องสร้างรั้วตัวเองให้ดีให้แน่นหนา แต่คุณกลับมาปล่อยให้วัวมาพังทำลายของผมเนี่ย ผมจะไม่ยอมให้คนเหล่านี้ได้มีโอกาสมาพยองได้แล้วครับ เพราะคนที่ไม่เคารพสิทธิ์ของคนอื่นเนี่ยถือว่าเป็นคนที่แย่มาก พี่น้องประชาชนวันนี้มันถึงเวลาแล้วครับ ที่พวกเราจะต้องมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง มากกว่าที่จะปล่อยให้ใครมาแสวงหาผลประโยชน์โดยมาย่ำยีมาเหยียบย่ำคนอื่นสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตั้งแต่เช้ามาก็ค่อนข้างที่จะยุ่งนะครับ เพราะว่าต้องเฝ้าไล่วัวไล่ทุ่งนะครับ ปัจจุบันนี้วัวไล่ทุ่งเนี่ยสร้างปัญหาให้กับผมเป็นอย่างมากนะครับ ผมต้องขออธิบายท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับทำไมผมถึงทำเรื่องราววัวไล่ทุ่งต่อเนื่อง เพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากจริงๆครับ คนที่เลี้ยงวัวและเขาติดตามวัวของเขาดี ผมชื่นชมนะครับ แต่มันก็ยังมีคนที่ปล่อยปละละเลย ที่ปล่อยวัวของตัวเองออกไปเดินเพ่นพ่าน ไปเดินหากินอาหาร โดยที่ตัวเองไม่ได้ติดตาม แล้วยังมาสร้างความเสียหายให้กับคนอื่น แล้วยังมาใส่ร้ายป้ายสีให้กับคนอื่นอีก คนที่ทำตัวไม่ดีคนที่ไม่รับผิดชอบต่อทรัพย์สินตัวเอง กลับทำให้คนส่วนใหญ่ ซึ่งมีการเลี้ยงวัวที่มีการติดตามอย่างดีนั้นเสียหาย วันนี้นะครับอยากที่จะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของวัวเจ้าของควาย ที่ได้ทำการเลี้ยงวัวไล่ทุ่งผมเข้าใจดีครับว่าวันนี้ทุกคนต้องการที่จะให้วัวได้กินอาหารได้กินหญ้าอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ก็อย่าลืมนึกถึง โคกหนองนานึกถึงต้นไม้นึกถึง คนอื่นที่ได้ทำการเกษตร เราไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ใกล้ที่คนอื่น ก็ได้โปรดสำนึก เห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วย คนอื่นจะต้องอยู่ดูแลสวนเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันไม่ใช่ แต่เรากลับอาศัยความสุขสบาย ไล่วัวออกจากหมู่บ้านเสร็จ ก็กลับไปใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน วัวควายเราจะไปเดินกินของใครเราก็ไม่ได้สนใจมันไม่ใช่ อย่างวันนี้นะครับ มีเจ้าของฝูงวัวมาไล่วัวตัวเอง ประมาณเกือบสามสิบตัวนะครับฝูงนี้ ตะโกนบอกให้ผมล้อมรั้วให้ดีนะครับ ผมก็ได้บอกกลับไปนะครับบอกว่า ให้เจ้าของวัวติดตามดูแลวัวตัวเอง เพราะอะไรครับ รั้วเนี่ยกว่าที่จะสร้างได้ ไม่ใช่หมดเงินน้อยๆและที่มันผุพังมันถูกทำลายไปก็มาจากส่วนใหญ่ก็คือวัวควายที่มาเดิน มาชนมันก็ทำให้มันหัก ถ้าวันนี้พี่น้องประชาชน จะต้องมาซ่อมรั้วจะต้องมาเสียเงินสร้างรั้ว ไม่จบไม่สิ้น จะเป็นเงินเท่าไหร่ครับ มันจะดีกว่าไหมถ้าทุกคนเคารพสิทธิ์ ในพื้นที่ของตัวเอง เคารพสิทธิ์ในสัตว์เลี้ยงของ วันนี้มันจะดีกว่าไหมถ้าพวกเราเคารพสิทธิ์ตัวเอง คนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายและไปเบียดบังคนอื่นนั้น ถามว่าในชีวิตจริงของคนเหล่านี้ ยากลำบากหรือไม่ไม่ได้ยากลำบากครับ แต่กลับเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ผมกล้าพูดแบบนี้นะครับเพราะอะไร เพราะผมรู้นิสัยของคนแต่ละคนในชุมชนดี ที่เป็นเจ้าของวัวเจ้าของควายเนี่ย ว่าคนไหนนิสัยดีว่าคนไหนนิสัยเป็นอย่างไร ทุกอย่างมันบอกถึงโคตรเหง้าศักราชครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าในแต่ละพื้นที่ พี่น้องประชาชนแต่ละคนเข้าใจดีรู้สึก ถึง นิสัยใจคอของแต่ละคนดี เจ้าของวัวคนไหนที่เอาเปรียบสังคมเจ้าของวัวคนไหนที่เห็นแก่ตัว เรารู้เช่นเห็นชาติกันอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นการที่ผมยังยืนหยัดที่จะทำคลิปที่ ให้เกิดการจัดระเบียบวัวไล่ทุ่งเนี่ยเพราะอะไร วันนี้มันคือปัญหาใหญ่ของประเทศชาติ ถ้าเรายังปล่อยปละละเลย ขาดการเข้าถึงขาดการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน พี่น้องประชาชนที่มีที่ไร่ที่นามีที่ดินเป็นของตัวเอง จะทำการเกษตรได้อย่างไรครับ ยิ่งมีใครมา บอกให้ผมยิ่งต้อง สร้างรั้วตัวเองให้ดีให้แน่นหนา แต่คุณกลับมาปล่อยให้วัวมาพังทำลายของผม ผมจะไม่ยอมให้คนเหล่านี้ ได้มีโอกาสมาพยองได้แล้วครับ เพราะคนที่ไม่เคารพสิทธิ์ของคนอื่นเนี่ย ถือว่าเป็น คนที่แย่มาก พี่น้องประชาชนวันนี้มันถึงเวลาแล้วครับ ที่พวกเราจะต้องมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง มากกว่าที่จะปล่อยให้ใครมาแสวงหาผลประโยชน์โดยมาย่ำยีมาเหยียบย่ำคนอื่น คนที่เป็นเจ้าของวัวเจ้าของควายโดยส่วนใหญ่นะครับที่นิสัยไม่ดีที่ปล่อยให้มาทำลายของคนอื่น จะเป็นคนที่พูดเก่งจะเป็นคนที่พูดมากจะเป็นคนที่พยายามที่จะทำให้ตัวเองมี power ทำให้ตัวเองมีอำนาจ คุณอาจจะใช้ได้สำหรับคนอื่นครับแต่สำหรับหมอมานะคุณเจอต่อแล้วครับผมบอกแค่นั้นแหละครับ ผมไม่ปล่อยให้คนที่ทำระยำทำเลวทรามกับคนอื่น จะมาอยู่เหนืออำนาจของกฎหมายครับ อย่าทำให้คนอื่นต้องมาเดือดร้อนเพราะการกระทำของพวกคุณ นิสัยใจคอต้นตระกูลคุณเป็นอย่างไร ทุกคนรู้ดี เพราะฉะนั้นผมอยากฝากพวกเรานะครับใครที่เป็นคนดี คนที่ เห็นอกเห็นใจคนอื่น ผมชื่นชมนะครับ แต่การที่หมอมานะออกมาทำคลิป ตำหนิคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแบบนี้เนื่องจากวันนี้ ลองกลับไปดูคอมเมนต์ครับ ท่านผู้ชมที่เดือดร้อน จากการถูกวัวถูกควายเนี่ย กัดกินต้นไม้ใบหญ้าต่างๆเนี่ย เป็นจำนวนมาก แต่ไม่สามารถที่จะ เรียกร้องหรือบอกกล่าวหรือทำอย่างไรให้ใคร ได้เห็นใจได้ เพราะบางครั้ง อย่าลืมนะครับ หลายคนเนี่ย ที่เป็นเจ้าของวัวเจ้าของควายเนี่ย เป็นผู้นำท้องถิ่น เป็นข้าราชการ ทำตัวมีอิทธิพล แล้วพี่น้องประชาชนเนี่ย ที่ไม่ใช่ เจ้าของวัวเนี่ย เพียงแค่ทำการเกษตร เขาจะทำการเกษตรได้อย่างไร วันนี้แค่บอกให้เอาเงินไปล้อมลวดหนามไปทำรั้วให้ดีเนี่ย จะหมดเงินหมดทองเท่าไหร่ คนที่เป็นเจ้าของวัวเนี่ย มีวัวจำนวนกี่ตัว ลองบวกลบคูณหารสิ วันนี้กลับมาใช้อำนาจกลับมาใช้ความเห็นแก่ตัว ทำให้คนอื่นจะต้องมา เสียเงินเสียทองเนี่ย มันสมควรไหม วันนี้พวกเราต้องช่วยเหลือกันนะครับให้กำลังใจคนดีเราชื่นชม คนแย่ๆเราต้องประณาม เพราะไม่เช่นนั้น ความสงบสุขในสังคมจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ทุกคนจะต้องเคารพกฎหมาย ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายทั้งสิ้น วันนี้นะครับถ้ากฎหมายมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ บ้านเมืองจะเดินต่อไปได้อย่างไร วันนี้การที่ผมมาพูดแบบนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องคนเลี้ยงวัวเอง บางคนเข้าใจในสิ่งที่ผมได้สื่อสาร แต่บางคนก็อาจจะมาโกรธมาเกลียดผม ผมคิดว่าเป็นเรื่องความคิดของแต่ละคน แต่ผมฝากไปถึงทุกๆคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ว่า โปรดใช้วิจารณญาณ โปรดมองให้เห็นว่าเหตุและผลมันคืออะไร ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่พบเจออยู่คืออะไร วันนี้ถ้าพวกเราเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ปัญหาเหล่านี้ไม่เกิดขึ้น การกระทบกระทั่งจะไม่เกิดขึ้น วันนี้ยิ่งสร้างความเกลียดชังให้แก่กัน ปัญหาต่างๆจะยิ่งหมักหมม ปัญหาต่างๆจะยิ่งมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างความถูกต้อง ผมจะไม่ยืนหยัดอยู่เคียงข้างความเลวทรามเด็ดขาด วันนี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิป ที่มาบอกถึงเหตุและผลความจำเป็น ที่คนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายจะต้องติดตามวัวควายตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้มันเข้าไปกัดกินไปกัดทำลายพืชผลของคนอื่น ผมก็ฝากไปถึงทุกๆคนนะครับ ให้มีจิตใจที่เป็นจิตสาธารณะ ให้มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มากกว่าความที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเอง วันนี้นะครับ สาระดีๆจากช่องมานะศรีจันทร์ครับ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ